โอ้เลยหัวละ
เอาเอาของที่เขาจะบอก
โอ้โห หอยแย่งไฟสิผิดได้ ตกน้ำกี่ตมได้ <laughs> โอเคลง ลองดู ไม่ค่อยเห็นไป โอ้ผ่านผ่านตัวนี้ผ่านเด็ดเด็ดเด็ด
เป็นแหละครับ แหละ
เอาจังหวะตัวเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวลมห่อนครับผมมื่อนี้ลมห่อนเนี่ยข้างล่างไม่ลมนะครับ ข้างบนลมแห้งสุดๆเลยครับมื่อนี้ นะครับเป็น วันอังคารนะครับวันนี้วันอังคารใช่ไหม วันอังคารที่ยี่สิบนะฮะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
สี่ละ
สว่างแล้วนี่นะครับผมนะครับบ่าวพิษบ่าวพิษ
ครับ
บ่าวพิษ
ก็สุก
คนสกลนะครับ เพิ่นเอาว่าวมาปล่อยนะครับพี่น้อง
ไอ้ว่าเป็นแหละครับ
นะครับเป็นว่าวตัวนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองเดี๋ยวก็มือตัวนี้เฮ็ดเองก็มือเลยครับตัวนี้ นะครับผมไม่ได้อะไรให้เลยตัวนี้นะครับ
นี่เป็นสื่อสารไหม
ลมแห้งครับผม นะครับ ด้านล่างอาจจะไม่ลมเลย แต่ข้างบนนี่ลม สุดๆนะฮะ
ลม
ลม
จริง
อ่าสิบคะแนนก็คือให้เก้าไปเลยนะครับ แต่ก็คือเราเอา เอาลงไว้ก่อนนะฮะตอนนี้เวลาประมาณเกือบสองทุ่มก่อนนะฮะ นะครับผมเอาเอาลงเอาขึ้นตั้งแต่หลังจากกลับมาจากโรงเรียนเนาะ
เฮ้ย หางมันเลย
นะครับเดี๋ยวเบิ่งหางนะเบิ่งหางนะหางยาวบ่ โอ้แสดงครับผมเป็นหางยิบซ้ำนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับสำหรับคนชอบ ว่าวนะครับพี่น้องว่าวคือว่าวที่ นะครับขึ้นฟ้าตอนนี้เป็น สองห้องนะครับร้อยเท่าไหร่ครับปีก
ร้อยสี่ห้าครับ
ปีกร้อยสี่สิบห้านะครับจากปีกซ้ายปลายปีกซ้ายถึงปีกขวานะครับร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร นะครับสนูสนูใบพลาสติกครับผมดังดีครับพี่น้องนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามรับชม นะครับนี่คือบรรยากาศมาฝากพี่น้องเขาด้วยครับเด้อนะครับสำหรับคน ชื่นชอบเนาะ อยู่หน้าเฮาคือเก่าครับผมนะครับสุ่ม นะครับสุ่มเซียนวาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ฟังเสียง
หลัง
เสียงอึ่งอ่างเสียงกบห้องพี่น้อง เพิ่นซุยเพิ่นสูบน้ำขึ้นสวนเนาะ เอาโอเคครับผมจงไว้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเอาเอาลงอีกตัวหนึ่ง